สวัสดีจ้า พี่น้อง สะพินมาแต่ตลาด ไปได้สะเดา10 บาทพี่จ้ะพี่น้องมึงเนี่ย ป้าดทำมาลวกเองเลยเนี่ย คิดฮอดสวนบุญศรีฟาร์มเนี่ยพี่น้องพุ่นน่ะ10 บาทก็หลายหลาย เดี๋ยวสะพินสิปิดฝาไว้สิลวกไว้ถ้ากินกับน้ำพริกพี่น้องเนี่ย อันนี้ก็ มะเขือยาว หน่วยใหญ่แต่บ่แก่เด้อจ้ะเดี๋ยวเฮาสิมาผัดมะเขือยาวใส่หมูสับพี่น้องเนี่ย สะพินสิผัดมะเขือยาวใส่หมูสับ เพราะว่า อันนี้สิให้พ่อใหญ่กินยามมื้อแลงสะพินสิกินพวกผักต้ม ผักอันนี้แหละพี่น้อง อันสะพินไปตลาดมาไปได้ ผักกาดมาพี่น้อง เบิ่งนี่เนี่ยหอมเนี่ย10 บาท โอ้ยเพิ่นสิได้อีหยังเพิ่นปลูกผักเนาะ อันนี้คือกันดอกผักนี่พี่น้องเนี่ยดอกผักเนี่ย ดอกผักยังเสียเฮาซื้อมาสองหัวเนี่ย25 บาทเด้พี่น้องเนี่ยสองหัวใหญ่เลยเด้เนี่ย สะพินสมมุติกินผักกินหญ้าเด้พี่น้อง บ่กินหยังหลายดอกโอ้ยโทษมือโดน พี่น้องเบิ่งในเฮาเคยซื้อ20 บาท บักถั่วเนี่ยแซ่บ ถั่วหวานเนี่ยเพิ่นขายให้เฮามื้อนี่10 บาทพี่น้องสะพิน เอ้ามื้อเนี่ยไปตลาดเนี่ย ซื้อผักมาพี่น้องมึงบักเขือแน่บักเขือ <laughs> สิชอบ มะเขือ10 บาท10 บาท ทุกอย่าง10 บาทพี่น้อง เฮาได้ถุงบักใหญ่นึงเนี่ยบักเขือเนี่ย อันตู้เนี่ยคือตู้บักเขือและตู้ผักนะพี่น้อง ไอ้ล็อกนี่คือผักเต็มไปหมดเลยพี่น้องเนี่ยข้างในก็มีผัก ข้างในนี่ก็จะเป็นผักอีหยังล่ะของเต้เฮาบัดนี้เฮากินบ่ทัน บัดนี้ก็สิมีผักไอ้ เนี่ยพี่น้อง เนี่ยดอกผักเนี่ยมึงติล่ะ อันซุมื้อนี้เฮากินผักเป็นอาชีพ <laughs> ผักมันถูกอีหลีพี่น้อง เพิ่นสิเกษตรเพิ่นสิได้อีหยังล่ะเนี่ยเพิ่นปลูกผักนี่เพิ่นมาขายแม่ค้ามาขายต่อแค่10 บาท20 บาทนึงเด้พี่น้องโอ้ยเรียบโตน เนี่ยเขาเพิ่นก็เฮ็ดสวนเฮ็ดฟาร์มเหมือนกันล่ะเกษตรอินทรีย์เฮาก็จั่งซี้แหละพี่น้อง10 บาทอยู่บนสีฟาร์มคือกัน อันแต่ว่าบักหุ่งเนี่ยเฮาซื้อมาอันนี้บักม่วงบักม่วงยังมีอยู่ บักหุ่งนี่พี่น้องนี่เฮาซื้อมาเนี่ยเพิ่นขายเป็นโลอันนี้โลละ20อันนี้เฮายังทันได้ตำ อันนี้เฮายังทันได้ตำเฮาสิให้เบิ่ง อันนี้คือล็อกหยังเนี่ย <laughs> อันนี้กล่องบักเขือเทศพี่น้องเดี๋ยวสะพินสิตำบักหุ่ง บักเขือเทศ นี่บักเขือเทศพี่น้องบักเขือเทศใส่กล่องไว้ บักหุ่งเฮา พี่น้องซ้ำนี่เฮายังกินบ่เบิดไปเด้เนี่ยสะพินสิฝานตำบักหุ่งมื้อแลงจักหน่อยอะจักหน่อยล่ะ อันนี้เฮาก็ซื้อหมู ซื้อหมูมาจากโลตัส อันนี้เป็นสิมาให้ต้มยำขาหมูแต่ว่าเพิ่นเอาอันนี้ออกแล้วเพิ่นเอากระดูกออกแล้วพี่น้องขาหมูต้มยำขาหมูอันนี้ก็สิเป็นเนื้อสันเดี๋ยวสะพินสิมาเฮ็ดหมักและเฮ็ดตากแห้งอยากกินอยากกินพี่น้องอันนี้คือหมูบด หมูบดแต่ว่าอันนี้คือกล่องข่าเหลือง ข่าเหลืองพี่น้องแต่เฮาบ่ออนซอนหยังดอกเฮาออนซอนผักนะพี่น้องเนี่ยไอ้ถุงนี่ก็เป็นผักเด้พี่น้องเทิงๆเฮาเป็นผักอันนี้แอปเปิลพ่อใหญ่ซื้อมาแอปเปิลอันนี้บักสับปะรด เนี่ยเฮาออนซอนผักกาด เนี่ยดอกผักกาดเนี่ยพี่น้องเนี่ยยังมีอีก2กำเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวเฮาสินึ่งกินมื้ออื่นเช้าแซ่บๆพี่น้องแซ่บๆมามาเดี๋ยวสะพินสิพาลวกผักผัดบักเขือ ผักช่วงนี้ถูก แต่เรียกตนคนปลูกพี่น้องผักถูกหลายก็เรียกตนคนปลูกเนาะ อีหลีเด้ เนี่ยสะเดาเนี่ยสะเดาหม้อมาเฮิมเลยเนี่ยสะพินซื้อมาแต่ว่าสะพินมาลวกเองเด้อเฮาลวกแบบ ให้ล้างให้สะอาดหยังซี้นะพี่น้องมาลวกเอง มาลวกมาหยังเองแต่จักหน่อยเนี่ยจักหน่อยเนี่ยสิผัด อันเนี้ยใส่หมูสับให้พ่อใหญ่ว่าแล้วเอาหมูสับออกมาก่อนพี่น้องแต่กับข้าวทั้งโต๊ะเฮาก็มีคือเก่ามีปลามีไก่ทอดมื้อเช้าซื้อไก่ทอดมา ซื้อไก่ทอดมาขอโทษด้วยจ้ะเด้อเนี่ย แกงเปอะข้อยก็ซื้อมาไว้ <laughs> มื้อเช้า ว่าสิมากินตอนเที่ยงข้อยกินบ่ไหวข้อยเมื่อยพี่น้องข้อยเก็บหยังกินนั่นแหละอ่อนอยู่อันยะของข้อยนี่แหละพี่น้อง ทักทายกันบ่ค่อยได้มาพ้อกันพี่น้องเพราะว่าเราบ่ค่อยได้มีเวลาปานใด เดี๋ยวสิพาเบิ่งบักคำหวาน ขามหวานนี่น้องปองแป้งเพิ่นซื้อมาจากไอ้ เกษตรแฟร์ป่ะ ซื้อบักขามหวานมาฝากพ่อกับแม่ <laughs> แต่ซื้อบ่เป็นลูกสาวแต่ก็หวานนะพี่น้อง เออแต่ก็หวานบักคำหวานเนี่ยล่ะสะพินสิ ตำบักหุ่ง กินกับ ไก่ทอดไก่ทอดซื้อมาเมื่อเช้ากินมาเบิดพี่น้อง มาเฮามา เบิ่ง ทักทายกันพี่น้องเพราะว่าคิดฮอดบักกอกอยู่สวนบุญศรีฟาร์มเด้เนาะเพราะว่าเมื่อกี้นี่เฮานะเฮาหาบักกอกมันบ่มี แต่เฮาสิมาตำใส่บักมะเขือเทศเฮานี่ล่ะแต่พี่ก็ต้มน้ำบักขามเปียกไว้เอามาแต่บ้าน บักขามเปียก <coughs> กินบ่ทันก็เลยมาต้มน้ำไว้ถ้าตำบักหุ่งพี่น้อง นี่กำลังปกปกปกพี่น้องเดี๋ยวสะพินสิพลิกมันจักหน่อยสิเอาขึ้น มาเดี๋ยว มื้อนี้มาอั่นเว้าสู่ฟังว่าผักถูกหลายผู้ใดกันกินผักบ่เป็นก็กินเด้อพี่น้องเด้อ มีประโยชน์เด้แต่เฮาเฮ็ดให้มันสุกอย่ากินผักดิบ ผักดิบก็กินอยู่ถ้าสิกินก็เลือกกินเอาเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจักหน่อยเดี๋ยวเฮาสะพินก็สิผัดผัก นี่แหละมะเขือยาวนี่แหละใส่หมูสับใส่ไอ้อิหยังอิหยังกัน อิหยังเขาเอิ้นหยังนี่พี่น้อง นี่นะ เฮาต้องใส่ผักนี่มันถึงจะแซ่บ เนี่ย มันถึงจะหอม โหระพา เนี่ยต้องใส่โหระพาเด้อพี่น้อง บักเขือเทศ บักเขือยาวใส่โหระพานี่แซ่บจ้า อ่ะ มื้อนี้ทักทายกันนานๆทีทักทายเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆที่รับชมกัน ฝากติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อ อาจจะทันได้เห็นหน้า เพราะว่าอันสะพินกำลังสิเฮ็ดอันกับข้าวคาวแลงนี่ล่ะ ก็เลยออนซอนผักได้ถ่ายมาให้เบิ่งจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายที่รับชมกันจ้า สวัสดีจ้า